สวัสดีครับ คือผมไปเจอของฝรั่งมาครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันเป็นแบบเดี๋ยวจัดดีๆก่อนนิดนึงแล้วมันเป็นแบบเขาพิมพ์ว่า slash sound control ผมก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเขาพูดอ่ะเขาพูดว่า turn left turn right อะไรพวกเนี้ยแล้วมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ครับแล้วแบบสุดยอดมากผมก็เลยอยากจะมาลองว่าเราจะทำใน Minecraft ในไทยได้หรือเปล่านะครับหรือว่าในต่างชาติเนี่ยผมไปเจอมาคลิปหนึ่งจริงๆแบบกำลังไวรัลเลยตอนเนี้ยในต่างยุโรปอะนะแบบสุดยอดมากโอเคเดี๋ยวผมมาลองดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกด play เลยผมว่าเราต้องมาลองดูกันสักหน่อยเนี่ย create new world เรารีบเลยรีบเลยรีบเลยเอาแบบชีวิตรอดด้วยนะไม่ตั้งอะไรแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับต้องพิมพ์ว่า sound control นะเนี่ยเข้าไปในนี้นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวจริงๆเราต้องตั้งเป็นแบบ creative ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ใช้คำสั่งได้ไงมันเป็นฟีเจอร์ลับของเกม Minecraft นะครับมันมาใหม่จริงๆโอเคเนี่ย creative นะครับผมตื่นเต้นมากดูหน้าดิตื่นเต้นมากเลยในตอนนี้โอ้แบบโอเคนะครับนี่พิมพ์นะครับผม slash ครับ sound พิมพ์ไง s เนี่ย ound แล้วก็เว้นวรรคนะต้องเว้นวรรคด้วยนะแล้วก็ con trol นะครับผมนะโอเค slash sound control ปั๊บเข้าไปเฮ้ยมันอาจจะขึ้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นสีแดงจริงๆมันขึ้นสีแดงนะแต่ว่าถ้าเราสั่งอ่ะมันจะเดินได้เว้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองดูนะมันเป็น mod ใหม่ไงโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้นะนี่นะดูเดี๋ยวผมจะวางนะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะเนี่ยดูนะดูเนี่ยดูเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละระวางนะระวางวางวางเนี่ยวาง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 เนี่ยจะวางลงตรงนี้นะ ระวางเดี๋ยวอย่าหัวเราะ ตัดอย่าหัวเราะเอาใหม่3 2 1โอเคโอเคผมวางแล้วนะโอเคนะวางแล้วนี่นะไม่มีอะไรนะมือน่ะดูนะเดี๋ยวผมจะสั่งมันนะโอเคนะเดี๋ยวจะสั่งมันเดินหน้า เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันเดินหน้าได้ไอหันขวาหันขวา เฮ้ยชึบเฮ้ยเห็นไงผมบอกเลี้ยวมันได้ว่ะทุกผู้ชมมันได้อ่ะ แต่ว่า อย่า น้องเมียวมันทำให้มันเนียน จะทำให้มันเนียนทำไมอ่ะพอยังพอยัง เร็วได้เฮ้ยเนี่ยท่านผู้ชมนะผมจะสั่งว่าถอยหลังนะถอยหลังถอยหลัง ไงไงโอ้โห ถอยหลังได้เฮ้ยลองขุดหนึ่งบล็อกขุดหนึ่งบล็อกสิขุดเฮ้ย นี่โอ้โหเป็นไงอ่ะยังไม่ขุดอ่ะ เอานี่ไม่ขุดอ่ะ
ไม่พี่กายต้องบอกให้ก้มมันต้องก้มขุด
อ๋อโดนก้มขุดเดี๋ยวเอาใหม่เฮ้ยนี่เนี่ยก้มลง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 นี่ก้มแล้วก้มแล้วเห็นไหมเห็นไหมตามสั่งเลยก้มขุดหนึ่งบล็อก พึบโอ้เป็นไงขุดหนึ่งบล็อกโอ้โห my god โอเคต่อไปอะไรดีต่อไปกระโดดหนึ่งครั้งกระโดด นะโอ้โหมันจะล้ำไปไหนนะผู้ชมนะลองพิมพ์ดูนะ slash sound control นะครับลองพิมพ์ดูแล้วแบบอะไรดีเอาเป็น เดี๋ยวนะผมคิดแบบให้มันแบบเหมือนแบบบอททำไม่ได้อ่ะอยากลองดูอ่ะลองบินได้ไหมบินได้ไหมบินขึ้นเฮ้ยเห็นไหมบินได้อ่ะท่านผู้ชมสุดยอดลองเอาแบบเอาออกจากบินนี่ออกจากบินออกจากบินครับ ได้สั่งเลยกดย่อได้ไหมย่อได้ด้วยโอ้โหทุกคำสั่งครับท่านผู้ชมครับลองไปใช้กันดูนะสำหรับ slash sound control นะครับผมนะเดี๋ยวถ้างั้นต่อไปนะผมว่าเราลองแบบขวาซ้าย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 ดูหันขวาซ้ายขวาซ้าย เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวหยุดเฮ้ยมันค้างนะโยมมันค้างมันหยุดอยู่ก่อนให้มันค้าง เอาใหม่นะเดี๋ยวผมจะให้มันอยู่เฉยๆนะนี่มันอยู่เฉยแล้วใช่ป่ะลองเดินทางขวาเดินทางขวา เดินทางขวาเอาไม่ใช่ทางนั้นทางซ้ายโอ้ยเอาใหม่ทางขวาทางขวาให้มันเนียนๆให้คนดูเชื่อให้คนดูเชื่อว่ามันลงน้ำอ่ะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อขึ้นมาก่อนนั่นแหละขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนะต่อไปนะเดินซ้ายเดินซ้าย เดินซ้ายเอาทางนั้นทางขวา ทางขวาหยุดพอแล้วยังไม่หยุดอีกเฮ้ย โอ้ยจบเลิก อะไรเนี่ย เอามา อะไรเนี่ย